การออกกันมาเตรียมความพร้อมนะคะบรรจุกระสอบทรายค่ะเพื่อเตรียมรับมือหากน้ำปิงวิกฤตเข้าท่วมพื้นที่เสี่ยงค่ะ ประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะพาการออกมาบรรจุทรายใส่กระสอบเพื่อนำไปเตรียมก่อกำแพงกั้นน้ำป้องกันการเข้าท่วมบ้านเรือนและร้านค้านะคะภายหลังระดับน้ำปิงในเขตเมืองเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเขาก็ได้มีการนำทรายและกระสอบมาให้บริการประชาชนตักเองได้ฟรีที่บริเวณสวนสาธารณะรถไฟองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ถนนเจริญประเทศอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะเบื้องต้นก็มีการให้บริการห่วงวันที่ 27-28 กันยายนนี้นะคะแต่หากสถานการณ์ในพื้นที่ยังน่ากังวลก็จะให้บริการอย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ
โดยผู้ที่มาบรรจุกระสอบทรายส่วนใหญ่ก็อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับ ทั้งชุมชนป่าตัน ทุ่งโฮเต็น ซึ่งในปีที่ผ่านมาถูกน้ำเข้าท่วมบ้านเรือนและก็ร้านค้าได้รับความเสียหายจำนวนมากครับ เมื่อเห็นว่าปริมาณน้ำของแม่น้ำปิงปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็ยังมีพายุเข้ามาอีกลูกในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ ก็มีความกังวลว่าอาจจะได้รับผลกระทบเช่นปีที่ผ่านมา ประกอบกับมีความกังวลเกี่ยวกับเงินเยียวยาหลังน้ำท่วม เพราะมองว่าเงินที่ได้รับในปีที่ผ่านมาอาจจะไม่เพียงพอ จึงเตรียมความพร้อมไว้ก่อนเพื่อลดผลกระทบให้ได้มากที่สุดนะครับ ไปฟังเสียงพี่น้องประชาชนกันหน่อยครับ
บ้านอยู่แถวปะตันนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วท่วม นะครับ เพราะฉะนั้นปีที่นี้ก็ต้อง กังวลเพราะว่า <laughs> ต้องดูแลทรัพย์สินก่อนเพราะว่าเงินที่ รัฐชดเชยมาไม่พอ สำหรับค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับผม อันนี้คือความวิตกกังวล <laughs> ขึ้นตอน5 เมตร5 เมตร 20นี่ท่วมละ ถึงเอว5 เมตร 20อะถึงเอวปีที่แล้วอะ เพราะว่าเตรียมอะไรไม่ทันเนาะน้ำมากลางคืน นะครับเนาะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมไว้ก่อน
เตรียมพร้อมระดับหนึ่งท่วมไม่ท่วมก็ค่อยว่ากัน เนาะดีกว่าวิ่งมา <laughs> น้ำท่วม <laughs> มันไม่ไหวอะครับ
อยู่โซน7ทุ่งโฮเต็นครับ ครับ
มันจะท่วมบ่อยเหรอคะ
ไม่บ่อยฮะอันนั้น เพราะมันจะเป็นโซนท้ายๆแล้วครับครับแต่ถ้า5 เมตรนี่4 เมตร 90นี่ก็มาแล้วครับเตรียมไว้ก่อนครับปีที่แล้วเราไม่ได้เตรียมอะไรเลยปีนี้ก็ขอเตรียมล่วงหน้าก่อนครับเพราะเสียหายมากเลยครับ